สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ยิ่งกว่าที่หนึ่งพี่ชาย confirm เองนะครับเคอร์เกสจะเป็นแข้งใหม่หงแดง มาโก้พี่ชายของมิลักเคอร์เกสแบ็กซ้ายจอมบุกของบอร์นมัธซึ่งกำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมไปยังลิเวอร์พูล ได้โพสต์ข้อความผ่านโลกโซเชียลมีเดียที่บ่งบอกว่าน้องชายของตนเองกำลังจะย้ายไปเป็นสมาชิกใหม่ของพลพรรคหงแดง ในเร็วๆนี้ เคอร์เกสตกเป็นข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลมาตลอดหลายเดือนโดยมีรายงานอ้างว่าดาวเตะในวัย 21 ปีบรรลุเงื่อนไขส่วนตัวกับหงแดงไปตั้งแต่เดือนที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้ก็เหลือการเจรจารายละเอียดเรื่องค่าตัวระหว่างสองสโมสรอีกเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ปัจจุบันลิเวอร์พูลนะครับยังคงมั่นใจว่าจะคว้าตัวเคอร์เกสมาร่วมทีมได้สำเร็จโดยค่าตัวราว 45 ล้านปอนด์นอกจากนี้พวกเขายังเตรียมเซ็นสัญญากับฟลอเรนเวียตกองกลางตัวเก่งจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยค่าตัว 116 ล้านปอนด์ ทางด้านเคอร์เกสเองนะครับก็ได้ส่งสัญญาณเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลผ่านทางโลกโซเชียลมีเดียเป็นครั้งคราว อย่างไรก็ตามการเคลื่อนไหวล่าสุดของมาโก้ได้จุดกระแสในโลกออนไลน์อีกครั้งและทำให้ประเด็นนี้ได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้น มาโก้ในวัย 24 ปีได้แชร์โพสต์บน Instagram Story ของเขาเมื่อวันอาทิตย์โดยเขาได้แชร์คำบรรยายใต้ภาพที่แนบมากับโพสต์ดังกล่าวซึ่งเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า มิลานเคอร์เกสกำลังจะกลายเป็นผู้เล่นใหม่ของลิเวอร์พูลในไม่ช้านี้ โพสต์ดังกล่าวนะครับเป็นรูปของเคอร์เกสกำลังบังคับเรือเนื่องจากเขามักจะออกไปเที่ยวพักผ่อนในช่วงซัมเมอร์กับมาโก้ซึ่งเป็นแบ็คขวาของทีมอาริสเทสซาโลนิกิซูเปอร์ลีกของกรีซขณะที่ริชาร์ดฮิลนะครับผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาลิเวอร์พูลกำลังเร่งเจรจากับบอร์นมัธอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ดีลของเคอร์เกสประสบความสำเร็จโดยเร็วที่สุด และเขาก็มีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับพลพรรคเดชารีหลังเคยร่วมงานกันมาแล้ว ส่วนโดมินิกโซบอสไลกองกลางชาวฮังการีของลิเวอร์พูลซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชาติของเกอร์เกสก็กล่าวถึงการย้ายทีมครั้งนี้แบบติดตลกว่าผมไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเขาเลยอย่างน้อยก็ในตอนนี้ สำหรับเกอร์เกสนะครับจะถูกนำเข้ามาเป็นตัวแทนในตำแหน่งแบ็กซ้ายในระยะยาวแทนที่อันดูโรเบอร์สันที่กำลังจะย้ายไปร่วมทีมแอตแลติโกมาดริดในอนาคตนะครับ มึงสิเอาจังไดกับกูอีกมาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วซื้อกระทิงปูดมาดริดเอาจริงรอเซนฟรีโกนาเต้ซัมเมอร์หน้าโอ้ยมึงก็เฮ็ดนิสัยคือเก่าเนาะบักปอบมึงเอ้ยมาก้านะครับสื่อกีฬาชื่อดังของประเทศสเปนสร้างความสั่นสะเทือนให้กับสาวกเดอะคัพอีกครั้งหลังออกมารายงานว่าเรอัลมาดริดวางแผนที่จะดำเนินการคว้าตัวอิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังจอมแกร่งของลิเวอร์พูลไปคุมแนวรับในซีซั่นหน้าแบบไม่มีค่าตัว มาดริดวางโคนาเต้เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งในช่วงซัมเมอร์หน้าแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าปราการหลังทีมชาติฝรั่งเศสจะขยายสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลที่กำลังจะหมดลงในปี 2006 หรือไม่นอกจากนี้ราชันชุดขาวก็ยังหวังที่จะเซ็นสัญญากับไมค์ ลุยส์ เครีแบ็กซ้ายดาวรุ่งจากอาร์เซนอลด้วยเช่นเดียวกัน ในช่วงที่ผ่านมามาดริดคว้าตัวผู้เล่นชื่อดังอย่างคีเลียน เอ็มบัปเป้ อันโตนิโอ รูดิเกอร์และดาบิด อาลาบามาร่วมทีมโดยไม่เสียค่าตัวแม้แต่ปอนด์เดียวและหากพวกเขาไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนั่นก็อาจทำให้เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนย้ายไปแบบฟรีๆโดยไม่ต้องเสียค่าชดเชย 8 ล้านปอนด์ให้กับลิเวอร์พูล ในซัมเมอร์นี้มาดริดถ่ายเลือดแผงแนวรับด้วยการคว้าดินหุยเส้นจากบอร์นมัธในราคา 50 ล้านปอนด์และอเล็กซานเดอร์อาร์โนโดยซีซั่นหน้าพวกเขาก็ต้องการตัวโกนาเต้ในวัย 26 ปีไปทำให้หลังบ้านแข็งแกร่งขึ้นอีก ขณะเดียวกันโกนาเต้ก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าสามารถสลัดอาการบาดเจ็บเรื้อรังกลับมาลงสนามได้อย่างต่อเนื่องหลังจากฤดูกาลที่ผ่านมาเจ้าตัวก็ลงเล่นไปรวมทุกรายการมากถึง 42 เกมซัดไป 2 ประตูและช่วยให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ สำหรับโกนาเต้ย้ายจากอาบาเลซิกมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลเมื่อปี 2021 โดยค่าตัว 35 ล้านปอนด์โดยลงสนามไปรวมทุกรายการ 132 เกมซัดไป 5 ประตูและถือเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญของทีมมาโดยตลอดนับตั้งแต่ยุคของเจอร์เก้นคล็อปมาจนถึงยุคอาร์เนอร์สล็อตนะฮะ โอ้ยบักปอบบักเลี้ยวมาลิดมึงเอาอีกแล้วโอ้ยใจแม่นมักคักเนาะแนวนี้เนาะบ่จักปั่นเองแน่สู หงแดงสู้ไหมบิ๊กกลาประกาศลั่นมีเงินมากพอจ่ายค่าเหนื่อยโอซิมเฮนหรือเปล่า อิบราฮิมฮาติโปรกูรองประธานสโมสรกาลาตาสลายออกมาประกาศชัดเจนว่าพวกเขามีเงินมากพอที่จะรั้งวิกเตอร์โอซิมเฮนหอหอกจอมถล่มประตูของนาโปลีให้อยู่ล่าตะข่ายในถิ่นเติร์กเทเลคอมอารีนาต่อไปในฤดูกาลหน้า ปัจจุบันนะครับโอซิมเฮนได้รับความสนใจจากหลายสโมสรรวมถึงลิเวอร์พูลภายใต้การนำทัพของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตที่ต้องการกองหน้าหมายเลข 9คนใหม่ไปทดแทนดาวิน นูเยสและดิโกโจต้าที่แบกกันฟอร์มฝืดอย่างหนักและเตรียมที่จะโดนปล่อยตัวออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามีรายงานว่าลิเวอร์พูลพร้อมขายนูเยสให้กับสโมสรที่สนใจอาทิเอซีมิลาน นาโปลีแอตเลติโกมาดริดและอัลอิลาดหากได้ค่าตัวที่เหมาะสมและหากพวกเขาจะนำเงินไประดมทุนคว้าโอซิมเฮนเข้ามาเสริมแนวรุกแทน ในขณะเดียวกันโอซิมเฮนก็กำลังจะหมดสัญญายืมตัวกับกาลาตาสลายในช่วงสิ้นเดือนนี้และต้องกลับไปยังนาโปลีเพื่อเคลียร์อนาคตตัวเองแต่ทางอาซูรานาโปลีก็พร้อมที่จะปล่อยตัวออกจากทีมในทันทีหลังดาวยิงในวัย 26 ปีไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของกุนซืออันโตนิโอคอนเต้โดยตั้งราคาขายเอาไว้ราว 63 ล้านปอนด์ จากสถานการณ์ดังกล่าวนะครับฮาติโปรกู ยืนยันว่าพวกเขาพร้อมที่จะทำให้โอซิมเฮนอยู่กับทีมต่อไปโดยระบุว่าเรากำลังเจรจาโอซิมเฮนแต่มีข้อเสนอจากทีมอื่นเช่นกันเพราะเราก็ยื่นข้อเสนอไปแล้วโอกาสที่วิกเตอร์จะอยู่กับทีมเพิ่มขึ้นทุกวันแต่การเจรจายิ่งอีกยาวนานเรามีงบประมาณที่จะรับประกันว่าเขาจะอยู่ต่อได้ เมื่อปีที่แล้วเมื่อโอซิมเฮนถูกเสนอมาให้เราเราก็ไม่ได้ต้องการกองหน้าแต่ชื่อเสียงของเขามีความสำคัญมากจนเราสามารถปิดดีลได้ภายใน2วันอับดุลลา คาวุคูหัวหน้าฝ่ายซื้อขายนักเตะจะเป็นผู้ดำเนินการเจรจาร่วมกับจอร์จ กาดีเอเย่นของเขา มันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายแต่โอกาสที่เขาจะอยู่กับกาลาตาสลายก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วหาติโปรกูกล่าวทิ้งท้าย สำหรับหัวหอกชาวไนจีเรียนะครับซึ่งซัดไป37ประตูจาก41เกมให้กับกาลาตาสลายเมื่อซีซั่นที่แล้วและช่วยพาทีมคว้าแชมป์ลีกตุรกีได้สำเร็จนะครับ จิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายกูรูชี้ฮูเลียนอัลวาเรสแข้งแชมป์โลกคือคำตอบแดนหน้าหงแดงยุคสล็อต ซิเมโอเน่ยืนยันเองดิโก้ซิเมโอเน่กุนซือแอตเลติโกมาดริดยอมรับกับสื่อด้วยตนเองว่าลิเวอร์พูลต้องการคว้าตัวอัลวาเรสกระแสข่าวการย้ายทีมของฮูเลียนอัลวาเรสดาวยิงแชมป์โลกในวัย 25 ปีของแอตเลติโกมาดริดกลับมาร้อนแรงอีกครั้งหลังจากมีรายงานว่าลิเวอร์พูลแสดงความสนใจอย่างจริงจังและที่สำคัญดิโก้ซิเมโอเน่ผู้จัดการทีมตราหมีก็ได้มายืนยันด้วยตนเองว่าหงแดงต้องการเขา ทำให้ข่าวลือนี้มีน้ำหนักขึ้นมาทันทีร็อบพาเมอร์ผู้บรรยายฟุตบอลลาลีกาวิเคราะห์ว่าอัลวาเรสคือจิ๊กซอว์ที่สามารถเข้ามาเติมเต็มเครื่องจักรสีแดงยุคใหม่ของอาร์เนอ สล็อตได้อย่างสมบูรณ์แบบ เด็กคนนี้คือนักล่าความสำเร็จตัวจริงพราเมอร์กล่าวเขาอายุแค่ 25 ปีแต่กวาดแชมป์มาหมดแล้วทั้งแชมป์โลกโคปาอเมริการวมถึงทริปเปิลแชมป์กับแมนซิตี้สถิติของเขามันน่าทึ่งมาก ทำไมอัลวาเรสถึงเหมาะกับลิเวอร์พูลยุคสล็อต ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าจุดเด่นที่สุดของอัลวาเรสคือความหลากหลายการทำงานหนักและการเป็นผู้นำเพื่อทีม ที่แอตเลติโกเขาต้องวิ่งครอบคลุมพื้นที่และกดดันกองหลังอย่างบ้าคลั่งซึ่งเป็นสิ่งที่นักเตะของซิเมโอเน่ต้องทำพราเมอร์อธิบายเขาทำหน้าที่นั้นได้ดีเยี่ยมและยังยิงประตูได้สม่ำเสมอในทีมที่ไม่ได้เน้นเล่นเกมรุกมากนัก ลองนึกภาพการเพรสซิ่งจากแดนน่าแบบเอียนรัตในอดีตเขามีสไตล์แบบนั้นเลย เขาไม่ใช่นักเตะที่มีอีโก้สูงและเรียกร้องให้เพื่อนร่วมทีมเล่นเพื่อเขาซึ่งนี่คือสิ่งที่ผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างอาร์เนอ สล็อตต้องการไม่ใช่หรือ ยกระดับทีมได้ทันที เพราะเมื่อมั่นใจว่าอัลวาเรซคือหนึ่งในผู้เล่นไม่กี่คนบนโลกที่จะย้ายเข้ามาและสามารถพัฒนา 11 ตัวจริงที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลได้ในทันทีหากลิเวอร์พูลยอมจ่ายเงิน 90 ล้านปอนด์เพื่อเขา เขาก็จะต้องเป็นตัวหลักของทีมและเขามีสิ่งที่ต้องพิสูจน์ในวัยที่กำลังพีคสุดๆแม้จะมีกระแสข่าวเรื่องการสลับขั้วกับดาร์วิน นูเยสแต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนอุปสรรคเดียวที่อาจขวางกั้นดีลนี้คือค่าตัวมหาศาลที่คาดการไว้ คำถามสำคัญจึงไม่ได้อยู่ที่ว่าอัลวาเรสดีพอสำหรับลิเวอร์พูลหรือไม่แต่อยู่ที่ว่าลิเวอร์พูลพร้อมที่จะทุ่มเงินเพื่อจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายชิ้นนี้แล้วหรือยังแฟนบอลต้องติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด โซบอสไลเจอราร์ดคนใหม่ฟอร์มทีมชาติจุดประกายบทบาทจอมทัพแดนลึกแก้ปัญหาหงแดงยุคหลังเทน บทบาทใหม่ที่น่าจับตาโดมินิก โซบอสไลอาจถูกโยกมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวคุมเกมจากแดนลึกเบอร์ 6 ในยุคของอาร์เนอร์ สล็อต จากมิดฟิลด์ค่าตัว 60 ล้านปอนด์สู่บทบาทจอมทัพแดนลึก อนาคตของโดมินิก โซบอสไลในยุคของอาร์เนอร์ สล็อตกำลังเป็นประเด็นร้อนที่น่าจับตามองอย่างยิ่งหลังฟอร์มการเล่นอันน่าทึ่งกับทีมชาติฮังการีในช่วงพักเบรกทีมชาติที่ผ่านมาได้จุดประกายความเป็นไปได้ในการสวมบทบาทใหม่ที่อาจเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ปัญหาการสร้างเกมจากแดนหลังของลิเวอร์พูลหลังจากการจากไปของเทนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ แม้การทดลองให้เขาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวต่ำ double pivot ในเกมพบกับไบรตันช่วงท้ายฤดูกาลก่อนจะไม่น่าประทับใจนักด้วยสถิติเกมรับที่ไม่สู้ดีแต่ฟอร์มการเล่นกับทีมชาติฮังการีกลับฉายภาพที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง โซบอสไลในบทบาทกัปตันทีมชาติ แสดงเห็นถึงการคุมจังหวะจากแนวลึกได้อย่างน่าประทับใจเขารับบอลในพื้นที่ต่ำวางบอลยาวทะลุช่องแม่นยำสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนร่วมทีมมากที่สุดและเลี้ยงบอลสำเร็จมากที่สุดในเกมกับอาเซอร์ไบจานนี่คือฟอร์มการเล่นที่ทรงพลังและรอบด้านจนแฟนบอลหลายคนอดไม่ได้ที่จะนึกถึงภาพของสตีเวน เจอราร์ดในช่วงท้ายของอาชีพการค้าแข้งที่ถอยลงมาคุมเกมและเป็นทุกอย่างให้กับทีม แนวคิดนี้ยิ่งมีน้ำหนักมากขึ้นเมื่อมาโค โรซี่ผู้จัดการทีมชาติฮังการีเคยกล่าวเอาไว้ตั้งแต่ปี 2023 ว่าผมรู้ว่าเขาไม่ชอบเล่นตำแหน่งนี้แต่ผมคิดว่าในอนาคตเขาจะเป็นหมายเลข 6 ที่ยอดเยี่ยมได้เขามีความสามารถทั้งหมดที่จะเล่นในตำแหน่งนี้เหมือนกับเอนเดรียส ปิโร การเปรียบเทียบกับ2ตำนานอย่างเจอราร์ดและปิโรไม่ใช่เรื่องเล่นๆและมักอาจเป็นทางออกที่สมบูรณ์แบบสำหรับลิเวอร์พูลในตอนนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากหงแดงที่กำลังจะคว้าตัวฟลอเรน เวียตมาร่วมทีมการมาของยอดมิดฟิลด์ตัวรุกรายนี้จะทำให้พื้นที่หมายเลข 10 ถูกจับจองและนั่นคือโอกาสอันดีที่จะให้โซบอสไลได้พิสูจน์ตัวเองในบทบาทจอมทัพแดนลึกอย่างเต็มที่ ด้วยวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลร่างกายที่แข็งแกร่งและรวดเร็วและความสามารถในการวิ่งได้ไม่มีหมดบางทีทางออกที่ลิเวอร์พูลตามหาอาจจะอยู่ตรงหน้าพวกเขามาโดยตลอดและนี่คือแนวคิดที่สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนบอลเดอะค็อปได้ลุ้นกันอย่างสนุกในฤดูกาลที่จะถึงนี้ พิษเศรษฐกิจบาร์เซโลนาพร้อมปล่อยสมบัติอันล้ำค่า60 ล้านยูโรหงแดงตาลุกวาว บาร์ซ่าถังแตกแม้จะเพิ่งคว้าดับเบิลแชมป์แต่ปัญหาการเงินที่รุมเร้าบีบให้บาร์เซโลนาอาจจะต้องจำใจขายนักเตะคนสำคัญเพื่อระดมทุน ข่าวใหญ่สะเทือนแคว้นกาตาลันแม้จะเพิ่งประสบความสำเร็จคว้าดับเบิลแชมป์อย่างงดงามภายใต้การคุมทีมของฮันซี่ฟลิกแต่ปัญหาทางการเงินที่รุมเร้ามายาวนานกำลังบีบให้บาร์เซโลนาอาจต้องจำใจตัดสินใจขายสมบัติล้ำค่าจากศูนย์ฝึกเยาวชนลามาเซียอันโด่งดังของพวกเขาซึ่งถือเป็นข่าวดีอย่างยิ่งสำหรับหงส์แดงลิเวอร์พูลที่จับตาสถานการณ์นี้อยู่ ยอดทีมสเปนจำเป็นต้องระดมทุนก้อนใหญ่หากหวังจะเสริมทัพด้วยปีกชื่อดังอย่างลุยดิอาร์ตหรือนิโกวิลเลียมตามเป้าหมายทำให้พวกเขามีแนวโน้มที่ต้องปล่อยผู้เล่นซุปเปอร์สตาร์บางรายออกจากทีม ล่าสุดเฟอร์มินโลเปสกองกลางทีมชาติสเปนในวัย 22 ปีผู้ซึ่งชาบีเฮอร์นันเดสอดีตกุนซือคนก่อนเคยยกย่องว่าเป็นสมบัติล้ำค่าของสโมสรได้กลายเป็นชื่อที่ถูกจับตามองมากที่สุด โดยสื่อดังอย่างสปอร์ตรายงานว่าบอร์ดบริหารของบาร์เซโลนาจะพิจารณาข้อเสนอสำหรับเขาแม้จะไม่ได้ตั้งใจจะขายตั้งแต่แรกก็ตามเป็นเรื่องจริงที่สโมสรไม่ได้ตั้งราคาขายของเขาเป็นเรื่องจริงที่สโมสรไม่ได้ตั้งราคาขายเขาไว้แต่ก็เป็นเรื่องจริงเช่นกันที่หากมีข้อเสนอใหญ่เข้ามาพวกเขาก็พร้อมที่จะพูดคุยรายงานระบุ สถานการณ์นี้เข้าทางลิเวอร์พูลที่เคยติดต่อกับโลเปสมาแล้วเมื่อต้นปีและมีข่าวว่านักเตะเองก็เริ่มไม่พอใจกับโอกาสการลงสนามเป็นตัวจริงที่จำกัดโดยลงตัวจริงในลีกเพียง 12 เกม และต้องการสร้างผลงานเพื่อการันตีตำแหน่งในฟุตบอลโลกกับทีมชาติสเปนในปี 2026 แม้ลิเวอร์พูลกำลังจะปิดดีลฟลอเรนเวียตได้แล้วแต่ความสารพัดประโยชน์ของโลเปสที่เล่นในทั้งปีกกองกลางตัวกลางและตัวรุกยังถือเป็นตัวเลือกที่น่าดึงดูดอย่างยิ่งสำหรับทีมของอาร์เนอ สล็อตประกอบกับผลงานฤดูกาลล่าสุดที่ยิงไป 8 ประตูกับอีก 10 อาซิสต์และดีกรีแชมป์ยูโร 2024 มันมาดยิ่งทำให้โปรไฟล์ของเขายิ่งน่าสนใจคาดการณ์กันว่าค่าตัวของโลเปสจะอยู่ที่ประมาณ 60 ล้านยูโรและด้วยการที่เขาเป็นผลผลิตของสโมสรโดยตรงการขายเขาออกไปจะถือเป็นกำไรล้วนๆที่บาร์เซโลนาสามารถนำไปลงทุนต่อได้ในทันที งานนี้ลิเวอร์พูลจะฉวยโอกาสทองเดินหน้าทาบทามสมบัติชิ้นนี้ของบาร์เซโลนาอย่างจริงจังหรือไม่แฟนบอลต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิด เงาของดิวประวัติศาสตร์สื่อชี้อดัมวอร์ตันอาจเป็นจิ๊กซอว์สำคัญของลิเวอร์พูลยิ่งกว่าเวียตแชมป์ผู้ไม่หยุดนิ่งลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2024 ถึง 2025 เดินหน้าเสริมทัพโหดซึ่งคว้าฟิมปงตกลงดิวเวียตและกำลังจะปิดดิวเคอร์เกตณเวลานี้ลิเวอร์พูลในฐานะแชมป์พรีเมียร์ลีกผู้ยิ่งใหญ่โดยทิ้งห่าง 10 แต้มในฤดูกาล 2024 ถึง 2025 กำลังเดินหน้าสร้างความสั่นสะเทือนในตลาดการซื้อขายนักเตะอย่างไม่หยุดยั้งหลังจากการประกาศคว้าตัวเจเรมี่ฟิมปงและการตกลงดีลประวัติศาสตร์มูลค่า 116.5 ล้านปอนด์กับฟลอเรนเวียตได้สำเร็จแต่ดูว่าการเสริมทัพของอาร์เนอร์สล็อตจะยังไม่จบเพียงเท่านี้ ล่าสุดอดัมวอร์ตันกองกลางดาวรุ่งฟอร์มร้อนแรงในวัย 21 ปีของคริสตัลพาเลซกลายเป็นเป้าหมายรายใหม่ที่หงแดงให้ความสนใจอย่างจริงจังโดยมีรายงานจากฟรองซัวปาลาโตนักข่าวชื่อดังว่าลิเวอร์พูลได้ติดต่อกับตัวแทนของนักเตะแล้วแต่ยังลังเลกับค่าตัวราว 60 ล้านปอนด์ที่พาเลซตั้งไว้ ทำไมวอร์ตันอาจสำคัญกว่าเวียตปฏิเสธไม่ได้ว่าการมาของเวียตคือดีลที่สร้างความตื่นเต้นให้แฟนบอลทั่วโลกแต่หากมองลึกลงไปในเชิงแท็กติกการมาของวอร์ตันอาจเป็นการเซ็นสัญญาที่เปลี่ยนโฉมทีมได้อย่างแท้จริงเวียตเป็นผู้เล่นระดับโลกแต่เขาจะต้องแข่งขันแย่งตำแหน่งกับโมซาลาห์และโดมินิก ซบอสไลในตำแหน่งตัวรุกแต่ในทางกลับกันลิเวอร์พูลขาดผู้เล่นกองกลางตัวรับหมายเลข 6 ธรรมชาติมานานนับตั้งแต่การย้ายออกไปของฟาบินโญซึ่งวอร์ตันสามารถเข้ามาเติมเต็มช่องว่างนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ สถิติไม่เคยโกหกเมื่อเปรียบเทียบผลงานในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่ผ่านมาวอร์ตันเหนือกว่ามิดฟิลด์หงแดงอย่างไรอัน สกาเฟนแบร์กและอเล็กซิส แม็กลิสเตอร์ยังเห็นได้ชัดสถิติต่อ 90 นาทีการจ่ายบอลทะลุช่องอดัมวอร์ตันทำได้ 7.3 กราเฟนแบร์กทำได้ 5.1 แม็กอลิสเตอร์ทำได้ 6.1 การจ่ายบอลสำคัญวอร์ตันทำได้ 1.8 กราเฟนแบร์กทำได้ 0.7 แม็กอลิสเตอร์ทำได้ 1.5 การตัดบอลวอร์ตันทำได้ 1.7 กราเฟนแบร์กทำได้ 1.4 แม็กอลิสเตอร์ทำได้ 0.7 การแย่งบอลกลับคืนมาวอร์ตันทำได้ 7.0 กราเฟนแบร์กทำได้ 5.5 และแม็กอลิสเตอร์ทำได้ 5.1 ตัวเลขเหล่านี้ชี้ชัดว่าวอร์ตันไม่เพียงแต่จะเข้ามาเป็นหัวใจในเกมรับแต่ยังสามารถเป็นสมองของทีมในการสร้างสรรค์เกมจากแดนหลังได้ดีกว่าตัวเลือกอื่นที่มีอยู่ด้วยวัยเพียง 21 ปีการมีสถิติเหนือกว่านักเตะระดับแชมป์ลีกถือเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาและเขายังมีเพดานการพัฒนาไปได้ไกลอีกไม่ต้องสงสัยเลยว่าสปอตไลท์ทั้งหมดกำลังส่องไปที่เวียตแต่การเซ็นสัญญาที่อาจจะเงียบกว่าอย่างอดัมวอร์ตันอาจกลายเป็นการลงทุนที่ฉลาดที่สุดและเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่จะพาลิเวอร์พูลป้องกันแชมป์และกวาดความสำเร็จในยุคของอาร์เนอร์สล็อตได้อย่างแท้จริง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 16 มิถุนายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ